พี่น้อง
พี่น้องพี่เด้อ ตับ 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 ตับยอน ตับยอน แซ่บๆ หวานๆ เลย
ใส่ติ่งลิง ใส่ติ่งลิง
ใส่ติ่งลิง
นั่น จวดเด้
จวด อันเดียวบ่พอ
ทำยังไง
สองอันเลย
เบิ้ลเลย ตุ้ย ตุ้ย ตุ้ย
ฮ้อน
ซ้อนก็มีนั่น
บ่ซ้อนดอก มันบ่แซ่บ
สันในออกไป
เลี้ยงไว้ละ สันใน
ก็ตายเรียน
โอ้โห
แซ่บผักไปเฮียจากเฮียจัน
กินขี้
ว้าย ใส่อ่อนใส่แกงเพื่อนเหรอครับ
เสียบครับ
จะมาเป็นได้ปะ ใส่แล้ว
เสียบซื้อ
มะพร้าวเสือร้องไห้ ถ่ายกว้างบ่ได้ มันเห็นภาพบ่ โอ้เนี่ย มะพร้าวเนี่ย ตึงๆ เลยเนี่ย เป๊ะ
นี่ อย่างสวย นี่ ดับดับ
ตับยอน ตับยอน
เป็นผมเนี่ยเฝ้า มันคล้ายๆ คือผม
โอ้ พี่น้อง สด
ๆ ข่อยว่าเจ้าเป็นไรเลยแต่เยอะ
นี่
แต่เยอะ นั่งเว้าผู้เดียวบ่ได้ไหม นั่งจมอยู่ผู้เดียวบ่ได้ไหม
รุ่นแก้ว แก้วแก่ข้าว เอ้ย พี่น้อง เสือร้องไห้ นี่ เป๊ะๆ โอ้ย มือ
ทุนทิ้งข่อยบ่ได้เด้อข่อยเต้ ทุนทิ้งข่อยบ่ได้เต้
ดีสด
ๆ รับอย่างเดียวบ่
ฮะ
รับอย่างเดียว
ถ้ามันกินไม่เห็นบ่
เองมาปาดเอานี่นะ นี่
นี่ยัง
ครับ ตับยอน
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวอย่าง
ตับยอนขึ้นหน่อยวะ
เห็นบ่ เบิ่งตัวอย่างผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นบ่พุ่นน่ะ
โอ้ แน่นอน
เฮ็ดเนี่ย
แม่น
มือขาเว้ย
ลุงแก้ว
มือขาร้อยศพ
ปอกหนัง
บรรยากาศกองเฟียง เอา จวด
บ่ได้อยู่เขียงขึ้นหาท่าดอก แต่ว่าอยู่แต่ลุงขา
นายมีด
ฮะ เอา
ตีมีดมา เอา จิ้มมา ดวงของเจ้าของน่ะ
บ่ มีดอันนั้นก็ไป
เออ
อยู่
นี่บ่เขาเอิ้น
แม่น ตับยอน เสียบ นั่นล่ะ
ใส่ก่อนตัว
มุมเดียวๆ เลย
บ่ล่ะ
เอามีดมา มีด มีด
เฮ้ย
พี่น้องป้องไป
เอาไป
กินนำกันเด้อ
นี่หม่องมันหย่อนแท้ เป็นหาพี่หาน้องเราบัดมันยัง
พี่น้อง
โอ้ พี่น้องป้องไป
สด สด
เฮ้ย ครับ เข้าไปเดียวนี่ล่ะ มิดที่นี่แต่โดด
เอ้ย อันว่าสิตาเศร้าตาเศร้ามันยังคือว่ามา ใส่น้ำปลาบ่ โอ้ย ผู้หนึ่งจะได้เอารถตำเอาเนาะ อยู่ตอนผมไปเฮ็ดงานเกาหลีเนาะ โอ้ เขาโรงฆ่าสัตว์น่ะ เป็นพวกบักใหญ่ซ้ำเนี่ย
ผู้ย่านเมียบ่ไหวดอก
พวกใหญ่เด้
ซุมนั้นเนี่ย
เสือร้องไห้
ใหญ่เด้ ไอ้ทา
สี่วันนะ ไอ้คือบ่แรงบ่เสียแหม
แรงบ่เสียตัวบ่
เสีย กินอยู่นี่เบิด
หลาย
ๆ
ต้นเนี้ยมันบ่นั่น
ผู้ถนัดใส่ครับ ผู้เป็นได้วะ ว้าย ผู้เฮ็ดเป็น ใส่อ่อนใส่แกงเพื่อนเหรอครับ
เสียบคัก
แล้วบ่เป็นได้วะ ใส่แล้วผู้จับใส่
เสียบซื้อ
บ่ ไม่ไหวตัว ไม่ไหว
ไว้ละ ไว้ละ เฮ็ดดอก
เสียบซื้อ เดี๋ยวเราให้เจ้าก่อน
พี่น้อง
พี่น้องเด้อ ตับ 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 ตับยอน ตับยอน แซ่บๆ หวานๆ เลย
ไอ้ยา
เอ้า
อันมาเลย
เดี๋ยว
ใส่ติ่งลิง ใส่ติ่งลิง ใส่ติ่งลิง
ใส่ติ่งลิง
นั่น จวดเด้
จวด
อันเดียว ทำยังไง
สองอันเลย
เบิ้ลเลย ตุ้ย ตุ้ย ตุ้ย
ฮ้อน
ซ้อนก็มีนั่น
บ่ซ้อนดอก มันบ่แซ่บ
สันในออกไป
ยังไงล่ะ สันใน
กระต่ายเด่น
โอ้โห
แซ่บคักหลาย เฮียจากเฮียจัน
กินขี้บ่
บ่แซ่บ
ขี้งัว
กิน
บ่แซ่บไปหาหมออันบ่
บ่แซ่บไปหาหมอ
เออ
ขี้งัวบ่คือขี้หมูดอก
คัก
คัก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 
บ่กินได้ขี้
ของมันนี่บ่ได้จักขี้
เข้าได้อีก นั่น คักเนาะ
อย่าไปอิจฉาเราล่ะ
อิจฉาอยู่ดอก
บ่ต้องอิจฉาเราดอก เราอายุบั้นปลายแล้วล่ะ
บ่ได้อิจฉา
โอ้ บ่ได้แต่เพ่ง
โอ้ ว่าผิด เอ้ย แต่เพ่งก่อนหรือ
ยัง
ว่าผิด ว่าผิด ว่าผิด
ไปเกณฑ์ทหารบ่ติดอยู่เนี่ย สิไปบวชอยู่เนี่ย บวชออกมาสึกออกแล้วจังสิไปเอาเมีย
โอ้ ว่าผิดเด้อ ขอโทษเด้อ ว่าอายุบั้นปลายแล้ว ให้เราลุยซะช่วงนี้
ว้าย เจ้านะ เจ้านะ แพ้เราเด้อ อยู่บอก
แม่นอยู่ช่วงนี้ แม่น
เอ้า
สมมุติ
เอาจังซี่ คันเก่งอีหลีน่ะ มาต่อกัน งัดคอกันเลย จุ้ย
อันพูด คนหยังก็ว่า คันเติมมาอีกบ่
คนชั่ว
คันเติมมาอีก
คนชั่ว บ่ต้องใส่ไม้โท บ่ต้องใส่ไม้โท
คนชั่ว
คันใส่ไม้โทนี่ออกคนชั่ว
นี่
ยุคสมัยนี้คนเฮาต้องเห็นใจกัน เจ้าของบ่มีพร้อมว่าสิให้เพิ่นเด้ คือเฮาหยุดไว้ก่อน ถ้ามีว่า เออ พร้อม
พอบ่น่ะ
เท่าใดก็ เอ้ย ก็
นั่นน่ะ
บ่เบิดดอกครับหั่น
ย่างกินของแซ่บ